สวัสดีค่ะ วันนี้มีประเด็นที่น่าสนใจมากๆ เรื่องหนึ่งเกี่ยวกับหลักธรรมในพุทธศาสนามาคุยกันค่ะ
ครับผม
โดยเฉพาะในกลุ่มที่เรียกว่าโพธิปักขิยธรรม 37 นะคะ มีคำถามว่า เอ๊ะทำไมหลักธรรมชุดหนึ่งที่มีองค์ประกอบเหมือนกันเป๊ะๆเลย 5 อย่าง คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิปัญญา
ครับ 5 ตัวนี้
ใช่ค่ะ ถึงต้องมี2ชื่อ คืออินทรีย์ 5 กับพละ 5มันน่าสงสัยนะคะว่าทำไมต้องเรียกซ้ำซ้อนกัน แล้วความต่างนี้มันสำคัญกับการปฏิบัติของเรายังไงบ้างคะ
ครับ เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ เพราะว่าถ้าดูผิวเผินเนี่ยอาจจะดูเหมือนเป็นแค่เรื่องชื่อเรียกเฉยๆแต่จริงๆ
ใช่ค่ะ
แล้วมันสะท้อนแง่มุมการทำงาน แล้วก็พัฒนาการของจิตที่ลึกซึ้งมากนะครับ การที่เราเข้าใจความแตกต่างตรงนี้ แล้วก็ความสัมพันธ์ของสองหมวดนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราเห็นภาพรวม เห็นมันแผนที่การเดินทางของจิตใจเราไปสู่ความพ้นทุกข์ได้ชัดเจนขึ้นเยอะเลยครับ
น่าสนใจมากค่ะ งั้นวันนี้เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่านะคะ โดยอ้างอิงจากข้อเขียนเรื่อง Panchabala and Indriya Power for Enlightenment
ครับ
เป้าหมายของเราวันนี้ก็คือมาทำความเข้าใจกันว่า อินทรีย์ 5 กับพละ 5 เนี่ย ถึงองค์ประกอบจะเหมือนกันเด๊ะๆเลย แต่ทำหน้าที่ต่างกันยังไง แล้วก็ทำงานร่วมกันยังไงเพื่อไปสู่เป้าหมายสูงสุดค่ะ
ครับผม เริ่มที่องค์ประกอบ 5 อย่างที่ว่านี้ก่อนเลยไหมครับ ก็คือศรัทธาหรือความเชื่อมั่น วิริยะ ความเพียร สติ ความระลึกรู้ สมาธิ ความตั้งมั่น แล้วก็ปัญญาคือความรู้แจ้ง ซึ่ง 5 ตัวนี้ก็เป็นหัวใจสำคัญของการปฏิบัติ ทั้งในนามอินทรีย์และพละเลยครับ
ค่ะศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา 5 อย่างนี้เลย แล้วเหตุผลที่ต้องมี2ชื่อล่ะคะ ทั้งๆที่เป็นกลุ่มธรรมะเดียวกันเลย
ครับ เหตุผลหลักๆ เลยนะครับ ก็คือเพื่อเน้นย้ำถึงบทบาทหน้าที่หรือฟังก์ชัน กับอีกอย่างคือระดับความเข้มแข็งหรือ level of maturity ที่มันต่างกันในแต่ละช่วงของการปฏิบัติ
อ๋อ บทบาทกับระดับความเข้มแข็ง
ใช่ครับ คือแม้องค์ธรรมจะเป็น 5 ตัวเดิมนี่แหละ แต่พอทำหน้าที่แบบหนึ่ง หรืออยู่ในช่วงการพัฒนาช่วงหนึ่ง ก็จะถูกเรียกว่าอินทรีย์ แต่พอมีกำลังมากขึ้น หรือทำหน้าที่ในอีกลักษณะหนึ่ง ก็จะเรียกว่าพละ
เหมือนกับว่าเราส่องสปอตไลท์ไปที่คุณสมบัติคนละด้านของสิ่งเดียวกันในเวลาที่ต่างกันนะคะ
อ๋อ เข้าใจภาพมากขึ้นเลยค่ะ เหมือนคนคนเดียวกัน แต่ก็มีหลายบทบาทเนอะคะ ตอนเป็นพ่อก็อย่างหนึ่ง ตอนทำงานก็อีกอย่างหนึ่ง ชื่อเรียกก็ต่างไปตามหน้าที่ตอนนั้นๆ
ใช่เลยครับ เปรียบเทียบได้ดีมาก การเรียกชื่อต่างกันแบบนี้มันช่วยให้เราแยกแยะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับหน้าที่เฉพาะของธรรมะทั้ง 5 ในแต่ละช่วงของการฝึกฝนได้ชัดเจนขึ้น
งั้นเรามาดูบทบาทที่ต่างกันให้ชัดๆ เลยค่ะ มีคนเปรียบเทียบไว้น่าสนใจนะคะว่า อินทรีย์ 5เนี่ยเหมือนเป็นผู้จัดการหรือหัวหน้าทีม
ครับ ส่วนพละ 5 นี่เหมือนเป็นกองกำลังป้องกัน หรือป้อมปราการอย่างนั้นเลย
โอ้โห เป็นภาพเปรียบที่ช่วยให้จับหลักได้ง่ายขึ้นเยอะเลยครับ งั้นเราลองมาดูที่อินทรีย์ 5 กันก่อนนะครับ คำว่าอินทรีย์หรืออินทรียะเนี่ย รากศัพท์มาจากคำว่าอินทะ
อินทะ
ครับ ซึ่งหมายถึงความเป็นใหญ่หรือผู้ควบคุม คือ dominance หรือ controller
ความเป็นใหญ่ในการควบคุม ฟังดูมีอำนาจ มีพลังในการจัดการนะคะ
ถูกต้องครับ บทบาทหลักของอินทรีย์ 5 ก็เลยเป็นการทำหน้าที่เป็นใหญ่ในการควบคุม หรือ controlling แล้วก็ชี้นำทิศทางหรือ guiding ให้กับจิตใจในขณะนั้นๆ แล้วก็มีหน้าที่สำคัญอีกอย่างคือ การจัดการกับจุดอ่อน หรือสภาวะธรรมที่เป็นปฏิปักษ์โดยตรงกับตัวเอง เหมือนผู้จัดการที่คอยดูแลไม่ให้มีอะไรมาขวางการทำงานนะครับ
การจัดการกับสภาวะตรงข้าม อันนี้ในทางปฏิบัติมันทำงานยังไงคะ ช่วยขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ กลไกหลักของอินทรีย์ 5 นะครับ โดยเฉพาะในช่วงเริ่มต้นที่เราอาจจะยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
ค่ะ
คือมันจะทำหน้าที่เป็นใหญ่ในการเข้าไปข่มหรือ suppressing หรือบางทีก็ป้องกันคือ warding off ไม่ให้กิเลสหรือสภาวะอกุศลที่เป็นข้าศึกโดยตรงเนี่ยเข้ามาครอบงำจิตได้ง่าย ๆ ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆนะครับ อย่างสัทธินทรีย์คือศรัทธาที่เป็นใหญ่เนี่ยก็จะคอยควบคุม คอยกันพวกความลังเลสงสัย ความไม่แน่ใจ หรือวิจิกิจฉา
อ๋อ กันความสงสัย
ใช่ครับ ไม่ให้มาทำให้เราไขว้เขว ส่วนวิริยินทรีย์คือความเพียรที่เป็นใหญ่ ก็จะคอยจัดการกับความเกียจคร้าน ความท้อถอย หรือโกสัชชะ
ค่ะ
แล้วสติอินทรีย์อันนี้สำคัญมาก สติที่เป็นใหญ่ก็จะเป็นหัวหน้าเลย ในการป้องกันความประมาท ความเผลอเรอ หรือประมาทะ
ป้องกันความประมาท
ครับ สมาธิอินทรีย์ สมาธิที่เป็นใหญ่ก็แน่นอนทำหน้าที่ควบคุมความฟุ้งซ่านของจิต หรืออุทธัจจะ ไม่ให้ใจเราวอกแวกไปมา
ค่ะ
สุดท้ายปัญญินทรีย์ ปัญญาที่เป็นใหญ่ อันนี้ก็จะเป็นตัวหลักในการขจัดความไม่รู้ ความหลงผิด คืออวิชชาหรือโมหะนั่นเองครับ
อ๋อ ชัดเจนเลยค่ะ คือแต่ละตัวในอินทรีย์ 5ก็เหมือนมีหน้าที่รับผิดชอบโดยตรงเลย ในการกันศัตรูคู่ปรับของตัวเองไม่ให้เข้ามาก่อกวนในสนามจิต
ใช่ใช่
เหมือนมีผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคอยดูแลความเรียบร้อยอยู่ตลอด
ถูกต้องครับ เหมือนเป็นผู้จัดการที่ฉลาดคอยมองว่า เอ๊ะ ตรงไหนมีปัญหา แล้วก็เข้าไปจัดการแก้ไขหรือป้องกันไว้ก่อน เพื่อให้กระบวนการทำงานของจิตมันเดินหน้าต่อไปได้
เข้าใจบทบาทของอินทรีย์ 5ชัดเจนแล้วค่ะ ทีนี้มาดูพละ 5 บ้าง คำว่าพละนี่ความหมายตรงๆเลยใช่ไหมคะ
ตรงตัวเลยครับ พละหรือบาลาเนี่ย แปลว่ากำลัง หรือ power หรือความแข็งแกร่ง strength
กำลังความแข็งแกร่ง
ครับ ดังนั้นพละ 5 ก็หมายถึงธรรมะ 5 ประการเดิมนั่นแหละครับ ศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา แต่ในบทบาทนี้มันคือกำลังภายในที่มั่นคง เป็นเหมือนภูมิคุ้มกันทางใจ หรือถ้าจะเปรียบเทียบก็คือ ป้อมปราการที่แข็งแกร่ง หรือ stronghold ที่คอยปกป้องจิตใจเราครับ
อ๋อ จากผู้จัดการที่คอยควบคุม มาเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่ง แล้วบทบาทมันต่างกันยังไงล่ะคะ ในเมื่อก็ต้องรับมือกับกิเลสเหมือนกัน
จุดต่างสำคัญเลยนะครับ อยู่ที่ระดับความเข้มแข็งและก็ลักษณะการทำงาน
ค่ะ
คืออินทรีย์ 5เนี่ย อย่างที่บอกมันเน้นการควบคุมและกันศัตรูออกไป ซึ่งบางทีก็อาจจะต้องใช้ความพยายามคอยประคับประคองอยู่เรื่อยๆ ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ เหมือนต้องคอยระวัง
ครับ แต่เมื่อธรรมะทั้ง 5 ตัวนี้ถูกฝึกฝน อบรม บ่มเพาะจนมีกำลังแก่กล้ามากขึ้นเรื่อยๆ เนี่ย มันจะพัฒนาตัวเองไปเป็นพละ
อ๋อ คือมันพัฒนาขึ้น
ใช่ครับ แล้วพอเป็นพละแล้วเนี่ย มันไม่ใช่แค่คอยป้องกัน หรือคอยข่มไว้อีกต่อไป แต่มันคือสภาวะที่มีกำลังภายในที่มั่นคง แข็งแกร่ง จนถึงขั้นที่เรียกว่าไม่หวั่นไหว หรือ unshakable power ต่อธรรมที่เป็นข้าศึกเลย โดยเฉพาะพวกกิเลสกลุ่มนิวรณ์5ที่เป็นเครื่องกั้นสำคัญ
นิวรณ์5มีอะไรบ้างนะคะ ทวนอีกทีได้ไหมคะ
ครับ นิวรณ์5ก็จะมีกามฉันทะ คือความพอใจในกาม พยาบาท ความคิดร้าย ถีนมิทธะ ความหดหู่ซึมซึม อุทธัจจะ กุกุจจะ ความฟุ้งซ่านรำคาญใจ แล้วก็วิจิกิจฉา ความลังเลสงสัย
ค่ะ 5 ตัวนี้
ใช่ครับ พอเป็นพละที่แข็งแกร่งแล้วเนี่ย ไอ้เจ้าพวกนิวรณ์5หรือกิเลสอื่นๆ เนี่ย มันไม่มีกำลังพอที่จะเจาะเข้ามาครอบงำหรือทำลายสภาวะจิตที่ดีงามของเราได้เลย
โห ฟังแล้วรู้สึกถึงความแข็งแกร่งจริง ๆ นะคะ คือไม่ใช่แค่ตั้งรับแต่เหมือนมีเกราะหนามากๆ ที่ศัตรูทำอะไรไม่ได้เลย
ประมาณนั้นเลยครับ
เหมือนอับเปลี่ยนอับจัดการที่ต้องคอยระวังภัยตลอดเวลา มาเป็นปราการเหล็กที่มั่นคงปลอดภัยไปเลย
ใช่ครับ มันเป็นความมั่นคงจากข้างในจริง ๆ เป็น inner stability ที่เกิดจากการฝึกฝนอย่างต่อเนื่อง จนมันกลายเป็นคุณสมบัติประจำของจิตไปแล้ว คือไม่ต้องคอยพยายามกันตลอดเวลา เพราะมันกันได้ด้วยตัวมันเอง ด้วยกำลังของมันเองครับ
น่าทึ่งมากค่ะ ตอนนี้เห็นภาพชัดขึ้นเยอะเลยว่า อินทรีย์ 5คือความเป็นใหญ่ในการควบคุม ชี้นำ และก็ป้องกันในเบื้องต้น
ครับ
ส่วนพละ 5 คือกำลังที่มั่นคง แข็งแกร่งมาก ๆ ที่ต้านทานได้อย่างเด็ดขาดเลย ทีนี้การทำงานร่วมกันของทั้งสองส่วนนี้ล่ะคะ เพื่อจะนำไปสู่เป้าหมายสูงสุด คือการตรัสรู้ มันเป็นไปในลักษณะไหนคะ
ครับ การทำงานร่วมกันของอินทรีย์ 5 กับพละ 5 เนี่ย จริง ๆ มันเป็นกระบวนการที่ต่อเนื่องแล้วก็ส่งเสริมกันตลอด แยกกันไม่ออกเลยนะครับ
ค่ะ
แต่เพื่อให้เข้าใจง่ายขึ้นเราอาจจะลองแบ่งเป็น 2 ช่วงพัฒนาการหลักๆ ได้ครับ
ช่วงแรกก็น่าจะเป็นช่วงของการวางรากฐานสร้างพื้นฐานให้มั่นคงก่อนใช่ไหมคะ ในช่วงนี้ใครจะมีบทบาทนำเอ่ย
ถูกต้องครับ ช่วงแรกก็คือช่วงการสร้างฐานหรือ Foundation Building ซึ่งอินทรีย์ 5 เนี่ยจะมีบทบาทนำหรือ Indriya Leads
อินทรีย์น
ใช่ครับ เปรียบเหมือนเป็นผู้บุกเบิกเข้าไปควบคุม แล้วก็จัดการสนามจิตที่อาจจะยังแบบว่า ยังรกอยู่ยังไม่เรียบร้อย
ค่ะ
คอยข่มคอยกันกิเลสอย่างหยาบๆหรือนิวรณ์ที่ยังเข้ามารบกวนอยู่เรื่อยๆ ไม่ให้มันมาเป็นอุปสรรคต่อการที่เราจะเจริญสติ สมาธิหรือปัญญาต่อไป เหมือนผู้จัดการที่ต้องเข้ามาเคลียร์พื้นที่จัดระเบียบเคลียร์ปัญหาเบื้องต้นก่อนนะครับ
อ๋อ เหมือนอินทรีเป็นแม่ทัพที่นำการรบในระยะแรกเลยนะคะ คอยวางแผนสั่งการ แล้วพละห้าในช่วงนี้ล่ะคะทำอะไรอยู่
ในช่วงนี้พละห้าซึ่งกำลังยังไม่แข็งแรงมากนักนะครับ จะทำหน้าที่เหมือนทหารที่กำลังฝึกฝนอยู่
อ๋อ ยังฝึกอยู่
ใช่ครับ คือค่อยๆ สะสมกำลังหรือ accumulating strength ไปตามการชี้นำการควบคุมของอินทรีย์ พยายามปฏิบัติตามแนวทางที่อินทรีย์วางไว้ เพื่อให้ตัวเองค่อยๆ แข็งแรงขึ้น มีความมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คืออินทรีย์คอยกำกับดูแลชี้นำทิศทางให้ ส่วนพละก็ทำหน้าที่สร้างความแข็งแกร่งภายใน ให้ค่อยๆ เติบโตขึ้นตามทิศทางนั้น
ใช่เลย
เป็นการทำงานร่วมกันที่สำคัญมากๆ เลยนะคะ เหมือนต้องมีทั้งคนนำทางที่ฉลาด และคนที่ลงมือสร้างความแข็งแกร่งไปพร้อม ๆ กัน ขาดกันไม่ได้เลย
ถูกต้องครับ ขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย ลองคิดดูว่า อินทรีย์ที่ไม่มีพละรองรับ ก็เหมือนแม่ทัพเก่งๆ แต่ไม่มีกองกำลัง อาจจะชี้นำได้ แต่ไม่มีพลังพอจะต้านศัตรูได้จริงจัง
จริงค่ะ
ในทางกลับกัน พละที่แข็งแกร่ง แต่ไม่มีอินทรีย์คอยชี้นำก็เหมือนกองทัพที่มีกำลังมาก แต่ไร้ทิศทาง อาจจะหลงทาง หรือไม่รู้ว่าควรจะใช้กำลังไปเพื่ออะไร เป้าหมายคืออะไร
เห็นภาพชัดเลยค่ะ แล้วพอผ่านช่วงสร้างฐานนี้ไป เข้าสู่ช่วงที่ 2 ซึ่งเป็นช่วงที่ก้าวหน้าขึ้น จะเป็นยังไงต่อคะ
ช่วงที่ 2 นี่คือช่วงของความมั่นคง และการบรรลุผล หรือ stability and attainment เป็นช่วงที่พละ 5 มีความมั่นคงเต็มที่แล้ว หรือ balance is stable
พละมั่นคง
ครับ เมื่อเราฝึกฝนอินทรีย์ 5 อย่างต่อเนื่องจนชำนาญแล้วเนี่ย ผลที่ตามมาก็คือพละ 5 จะมีกำลังสมบูรณ์
กำลังสมบูรณ์นี่คือขนาดไหนคะ มันให้ผลยังไงกับจิตใจเราบ้างคะ
ขนาดที่เรียกว่าเป็นอาจารย์เลยครับ คือไม่หวั่นไหวหรือ unshakable
ไม่หวั่นไหว
ใช่ครับ เป็นเหมือนปราการเหล็กกล้าหรือ Iron Fortress อย่างที่เราเปรียบเทียบกันไว้ตอนต้น
ค่ะ
พวกนิวรณ์5หรือกิเลสเครื่องเศร้าหมองต่างๆ เนี่ยไม่อาจจะแทรกซึมเข้ามามีอิทธิพลเหนือจิตใจได้อีกต่อไปทำให้พื้นที่ของจิตนั้นสะอาดบริสุทธิ์แล้วก็ปลอดภัยอย่างแท้จริง มีความสงบตั้งมั่นเป็นพื้นฐานที่แข็งแรงมากๆครับ
ฟังดูเป็นสภาวะที่น่าปรารถนามากเลยค่ะ สงบ มั่นคง ปลอดภัย เพราะจิตมีฐานที่มั่นคงแข็งแรงขนาดนี้ ด้วยพลังของพละ 5 แล้ว แล้วอินทรีย์ 5ยังต้องทำงานอะไรอีกไหมคะ หรือว่าหมดหน้าที่ไปแล้ว
โอ้โห ยังสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยครับ
เอาเหรอคะ
ครับ แต่บทบาทของอินทรีย์ 5 ในช่วงนี้จะเปลี่ยนไป จากเดิมที่เน้นการควบคุม ป้องกันข่มกิเลสเป็นหลักใช่ไหมครับ
ค่ะ
วิจะเปลี่ยนมาเป็นการชี้นำในระดับที่ละเอียดและลึกซึ้งยิ่งขึ้น หรือ more subtle and profound guidance โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ปัญญินทรีย์คือปัญญาที่ทำหน้าที่เป็นใหญ่เนี่ย จะโดดเด่นขึ้นมามาก ๆ เลยครับในช่วงนี้
ปัญญินทรีย์แล้วปัญญาที่เป็นใหญ่นี่ใช้ฐานที่มั่นคงจากพละนี้ทำอะไรต่อคะ
นี่คือจุดสำคัญจุดไคลแม็กซ์เลยก็ว่าได้ครับ ปัญญินทรีย์นี่แหละครับ ที่จะอาศัยฐานกำลังที่มั่นคงของพละ และก็อาศัยสนามจิตที่สะอาด ปลอดโปร่งปราศจากนิวรณ์รบกวน ที่พละห้าได้สร้างไว้อย่างดีเยี่ยมแล้วเนี่ย ในการทำหน้าที่ที่แท้จริงของปัญญา
หน้าที่ที่แท้จริงของปัญญา
ครับ คือการพิจารณาใคร่ครวญธรรมะจนเกิดความรู้แจ้งแทงตลอดในสัจธรรม หรือ penetrating the truth สามารถเห็นแจ้งอริยสัจสี่
อริยสัจสี่
ใช่ครับ คือทุกข์ เหตุเกิดทุกข์ ความดับทุกข์ แล้วก็หนทางดับทุกข์ หรือมรรคเนี่ย ได้อย่างชัดเจนแจ่มแจ้งตามความเป็นจริง
อืม
เมื่อปัญญาสามารถทำงานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยไม่มีอะไรมาบดบังหรือมารบกวนแล้ว ก็จะนำไปสู่การละกิเลสอนุสัยต่างๆ ที่นอนเนื่องอยู่ในใจเราได้อย่างสิ้นเชิง และในที่สุดก็จะบรรลุถึงเป้าหมายสูงสุดของการปฏิบัติในพระพุทธศาสนา คือนิพพาน ความดับสนิทแห่งทุกข์นั่นเองครับ
โอ้โห เห็นภาพต่อเนื่องเลยค่ะ เหมือนกับว่าพละห้าทำหน้าที่สร้างเวทีที่แข็งแรงมากๆ มั่นคงสุดๆ สะอาดสุดๆ ปราศจากสิ่งรบกวนใดๆทั้งสิ้นเลย
ครับผม
แล้วอินทรีย์ 5โดยเฉพาะปัญญินทรีย์ก็เหมือนเป็นนักแสดงเอกที่ขึ้นไปใช้เวทีนั้น แสดงศักยภาพทางปัญญาได้อย่างเต็มที่จนบรรลุเป้าหมายสูงสุดไปเลย
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมากครับ ถ้าจะสรุปความสัมพันธ์แบบรวบรัดจริง ๆ ก็คือ พละห้าสร้างฐานอันมั่นคงที่กิเลสเข้ามาทำลายไม่ได้ และอินทรีย์ 5โดยเฉพาะปัญญินทรีย์ใช้ความมั่นคงนั้นแหละ เป็นใหญ่ในการนำทางจิตไปสู่การเห็นแจ้งสัจธรรม แล้วก็การตรัสรู้ในที่สุด
เป็นการทำงานร่วมกันที่น่าทึ่งจริง ๆ ค่ะ ต้องมีทั้งการควบคุมนำทางที่เฉียบแหลม แล้วก็พลังที่มั่นคงคอยรองรับอยู่ ขาดกันไม่ได้เลยจริง ๆ
ถูกต้องที่สุดครับ จะเน้นอย่างใดอย่างหนึ่งมากไปจนเสียสมดุลก็ไม่ได้ ต้องพัฒนาควบคู่กันไปครับ สมดุลคือหัวใจสำคัญ
งั้นตอนนี้ก็พอจะสรุปได้ชัดเจนแล้วนะคะว่า ที่ต้องมี 2 ชื่อ อินทรีย์ 5 กับพละ 5 เนี่ย ก็เพื่อเน้นให้เราเห็นความสำคัญของการทำงานสองด้าน ที่ต้องพัฒนาไปพร้อมๆกัน
ครับ
คือด้านของการเป็นใหญ่ในการควบคุมชี้นำจัดการกับอุปสรรค ซึ่งเป็นบทบาทของอินทรีย์
ใช่ครับ
กับอีกด้านคือด้านของกำลังภายในที่มั่นคง แข็งแกร่ง ไม่หวั่นไหวต่อกิเลส ซึ่งเป็นบทบาทของพละ
ถูกต้องครับ เป็นการมองธรรมะ5ตัวเดิมนี่แหละ แต่ใน2มิติ คือมิติของหน้าที่และมิติของพัฒนาการ ซึ่งสำคัญมากๆทำให้เราเข้าใจกระบวนการฝึกฝนจิตใจได้ ครบถ้วนมากขึ้น
ซึ่งความเข้าใจนี้เนี่ยสำคัญมากเลยนะคะ กับการนำไปปรับใช้ในชีวิตจริงของเราทำให้รู้ว่าการปฏิบัติธรรม หรือแม้แต่การพัฒนาตัวเองทั่วๆไปเนี่ย มันไม่ใช่แค่พยายามทำดีเฉยๆนะ
ครับ ไม่ใช่แค่นั้น
แต่คือกระบวนการฝึกฝนองค์ธรรมทั้ง 5 อย่างเนี้ย คือศรัทธา วิริยะ สติ สมาธิ ปัญญา ให้ค่อยๆ มีกำลังมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็ที่สำคัญมากๆเลย คือต้องให้มันสมดุลกันด้วย
ใช่เลยครับ ความสมดุลนี้สำคัญมาก การฝึกฝนก็เลยเป็นการพัฒนาทั้งอินทรีย์ ให้เป็นเหมือนผู้จัดการที่ฉลาด มีไหวพริบ สามารถนำทาง ควบคุมสถานการณ์ แล้วก็แก้ปัญหาเฉพาะหน้าได้เก่ง
ค่ะ
และในขณะเดียวกันก็ต้องสร้างพละ ให้เป็นเหมือนกองกำลังป้องกันที่เข้มแข็ง มีภูมิคุ้มกันภายในที่มั่นคง ไม่สั่นคลอนง่ายๆ เมื่อเจอกับสิ่งเร้าหรือกิเลสต่างๆ ที่เข้ามากระทบจิตใจเรา
ต้องมีทั้งความเฉียบคมในการนำทาง แล้วก็ความหนักแน่นในการยืนหยัด เป็นภาพที่ชัดเจนมากเลยค่ะ
นั่นแหละครับ คือหัวใจของการพัฒนาจิตตามหลักการนี้เลย คือความสมดุลของทั้งสองด้านนี้
วันนี้เราได้เจาะลึกความเหมือน ความต่าง แล้วก็ความสัมพันธ์ที่เกื้อหนุนกันของอินทรีย์ 5 และพละ 5 อย่างละเอียดเลยนะคะ เป็นประโยชน์มากจริง ๆ ค่ะ
ยินดีครับ
ก่อนจะจบการสนทนาในวันนี้ มีคำถามหนึ่งที่อยากจะฝากไว้ให้ลองนำไปคิดต่อยอดกันดูค่ะ เกี่ยวข้องโดยตรงเลย กับแนวคิดเรื่องความสมดุลและการทำงานร่วมกันของทั้งสองส่วนนี้ที่คุยกันมา
น่าสนใจครับ เชิญเลยครับ
คำถามก็คือ หากลองพิจารณาการฝึกฝนตนเอง หรือการใช้ชีวิตของเราในตอนนี้ เรากำลังให้น้ำหนักไปที่การพัฒนาความเป็นใหญ่ในการควบคุมแบบอินทรีย์ เช่น การพยายามมีสติรู้ทัน การใช้ปัญญาคิดพิจารณา หรือว่าเรากำลังมุ่งเน้นไปที่การสร้างความแข็งแกร่งความมั่นคงแบบพละมากกว่า เช่น การสร้างศรัทธาที่แน่วแน่ การอดทน ความเพียรพยายาม
อืม คำถามน่าคิดมาก
ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ แล้วทั้งสองด้านนี้ของเรา มันทำงานสอดคล้องกันดีพอแล้วหรือยัง หรือว่ามีด้านไหนที่เราอาจจะต้องหันมาให้ความสำคัญหรือพัฒนาเพิ่มเติมเป็นพิเศษ เพื่อให้การเดินทางของเรามันสมดุล แล้วก็ก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปอีกคะ
เป็นคำถามชวนสำรวจตัวเองที่ดีมากๆเลยครับ เพราะการที่เราตระหนักรู้ในจุดนี้เนี่ย มันจะช่วยให้เราปรับแนวทางการปฏิบัติ หรือแม้แต่การดำเนินชีวิตของเรา ให้มันสมดุล และก็ตรงเป้าหมายได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ ก็หวังว่าการพูดคุยกันในวันนี้จะช่วยจุดประกายความคิด แล้วก็เป็นประโยชน์ในการเดินทางของทุกท่านนะคะสำหรับวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว ขอบคุณมากนะคะ
ยินดีเสมอครับ ขอบคุณเช่นกันครับ